สิ่งที่ได้ พูดคุยกับพี่น้อง จะเป็นอุทาหรณ์ สำหรับการ ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับหลักการศาสนาอิสลาม มีคำถามไหมครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องปฏิทินอิสลามเนี่ยมีไหม หายไปไหนอะ มีไหม เกี่ยวกับปฏิทินอิสลามก่อนนะ มีไหมถ้าไม่มีมีพี่น้องส่งคำถามมาเกี่ยวกับปฏิทินนี่แหละ โอ้เขาเขียนไว้อย่าง ตอนใหญ่ๆเนี่ยให้ผมอ่านได้เนี่ย เป็นขอบคุณมากเลย คำถามแรกปฏิทินระบุวันซอฟัร ไว้เราต้องทำอะไร บ้างในวันนั้นวันซอฟัร ซอฟัรนี่เป็นชื่อเดือนนะเดือนที่สองของปฏิทินอิสลาม ไม่มีอะไรที่ต้องทำนะครับ ไม่ต้องทำน้ำซอฟา ไม่ต้องละหมาดตะละบะลอ ไม่ต้องทำบนกวน ฮาริซาหรือกวน อาชูกอเรื่องมันมีอะไรมันมีอะไรของมันมันมีน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะน้ำซอฟาเนี่ยนะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดือนซอฟาร์เนี่ยตามความเชื่อของอาหรับโบราณก่อนอิสลามนะเขาเชื่อว่า เดือนซอฟาร์นี่เป็นเดือนแห่งความ ร้ายแรงโชคร้าย เหตุการณ์ที่ร้ายแรงคนที่ปรากฏตัวในเดือนซอฟาร์นี่ไม่ระวังตัวนะนะโดนบลอแน่อาหรับเขาเขาเชื่ออย่างนั้น เหมือนฝรั่งเขาเชื่อว่าเลขสิบสามเนี่ยไม่ดี ฉะนั้นถ้า พี่น้องเรื่องนี้จริงนะ บางที่เนี่ย บางที่นะ ลิฟต์เนี่ยไม่มีไม่มีชั้นที่สิบสาม ขนาดนั้นเลยอ่ะ เออบางคนเวลาเพี้ยนนะเรื่องเนี้ย เชื่อในเรื่องเรื่องโชคเรื่องอะไรนี่เพี้ยนเลยนะ จะไปกดฉันจะไปชั้นสิบสามเนี่ยเอาไม่มี และคนอย่างเราเนี่ยไม่รู้เนี่ยไม่เชื่อแบบนี้ทำยังไงอ่ะ ก็ต้องศึกษาเอา ไม่มีอาหรับแต่ก่อนนั้นก็เชื่ออย่างนี้ซอฟาร์นี่นะ อย่าแต่งงานอย่าทำอะไรเยอะๆพออิสลามมาล่ะนบีเลยสอนบอกว่าไอ้เชื่อแบบนี้เนี่ยมันมันนำไปสู่ชิริกทำไมอ่ะเพราะเราเชื่อว่ากฎสภาวะ กฎสภาวะนี่แปลว่าอะไรอ่ะกฎสภาวะนี่เป็นคำศัพท์ร่างโดยอาจารย์ดิเรกกุลสิริสวัสดิ์อิบราฮิมกุเรชีเป็นคนแรกเป็นคนแรกที่ร่างคำศัพท์นี้ และที่หลังก็เขาเอามาใช้กัน กฎสภาวะนี่ก็คือกอฎอและกอดัรนี่กฎ กำหนดการที่อัลลอฮ์กำหนดของโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ากำหนดการที่อัลลอฮ์กำหนดกฎสภาวะที่อัลลอฮ์กำหนดเนี่ย ใครเป็นผู้กำหนด สิ่งดีสิ่งไม่ดีสิ่ง สิ่งงามไม่งามดีหรือชั่วนี่ร้ายหรือไม่ร้ายนี่ใครกำหนดอัลลอฮ์กำหนด แต่ถ้าเราเชื่อว่าเวลาสถานที่มีอิทธิพลในการกำหนดสิ่งชั่วร้าย อ๋อแผ่นดินนี้โชคไม่ดีอ๋อคนนี้โชคไม่ดี อ๋อไอเรื่องนี้ โชคไม่ดีวันนี้ไม่ดีเดือนนี้ไม่ดีแสดงว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนอะ กำหนดการของอัลลอฮ์นี่จะอยู่ไหนอะ อ้าวถ้าเชื่อว่าโชคดีอ่ะคนนี้โชคดีวันนี้ วันแห่งโชคดี ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละ จะซื้อรถ จะแต่งงานจะสร้างบ้านนี่ก็ต้องดูโชคฮะ จะตั้งบ้านนี่ก็ต้องดูว่าจะหันทิศไหนเนี่ยจะได้โชคดี คนจีนนะเรื่องนี้เนี่ย ตอนก่อนนู้นผมแปลกใจว่า ห้างของจีนเนี่ยมีแต่เฮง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  เฮงเฮงอย่างเดียวเนี่ย เฮงอ๋อเฮงก็คือโชคไงโชคดีไง แต่ตาม ตามวิชาภาษาศาสตร์นะตามวิชาภาษาศาสตร์นะเขาบอกว่าคำศัพท์ต่างๆเนี่ยมันหยิบยืมรากศัพท์ของมันนี่มันหยิบยืมซึ่งกันและกันก็เลยอ๋อครับพี่น้อง ถึงรู้เลยเนี่ยคนจีนทำไมทำไมเขาเรียกร้านเขาเนี่ยห้างเพราะมาจากเฮงไง ห้างเฮง เออแล้วเวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ยก็ก็ผูกพันกับเรื่องอ่าถ้าถ้าเกิดอะไรไม่ดีหนูเฮงซวย มันมันอยู่กับเฮงหมดไงอยู่กับโชคหมดไงไม่มีพระเจ้าไม่มีอะไรเลย แล้วปู่ย่าตายายล่ะอ๋อปู่ย่าตายายเนี่ยเขาก็ เขาก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เขาก็ลำบากอยู่เราก็ส่ง เราก็ส่ง ส่งโรคให้เขา ส่งอะไรอ่ะเอาเขาต้องการรถก็ไปซื้อเบนซ์กระดาษเผาส่ง มุสลิมก็เอามาด้วยนะ ปะมาหิวอ่าตัวครูมาหลอกแกงเผ็ดหน่อยแกงเผ็ดหน่อยวันศุกร์ดูมากินดูรอมากิน มุสลิมก็เพี้ยนตามเขา โชคถ้าหากว่าโชคของของมุสลิมเนี่ยไม่ได้ผูกพันกับอัลลอฮ์แสดงว่าจะเริ่มเชื่อในอิทธิพลในบารมีในเดชานุภาพอื่นจากอัลลอฮ์นบีก็เลยประกาศในสังคมลาซอฟัร อะไรอะความเชื่อในเดือนซอฟัรแบบนี้เนี่ยแบบเราเนี่ไม่มีในอิสลามไม่มี อาหรับก็อยู่กันมาตลอดลบล้างนะครับแต่ก่อนนั้นอาหรับเขาก็เรียกเดือนซอฟัรเหมือนกันแต่พออิสลามมาแล้วเนี่ยเพื่อจะยกเลิกความเชื่อนี้เนี่ยเขาก็เลยเพิ่มไปอีกคำหนึ่งซอฟารุลคอยร ซอฟัรแห่งความดีทำไมอ่ะเพื่อลบล้างความเชื่อเราเนี่ยเลอะเทอะแบบเนี้ย นี่มาบ้านเรานี่ผมตกใจเลยคนไทยมุสลิมเนี่ยเอามาจากไหนอ่ะเดือนซอฟานี่ไม่แต่งงานเดือนซอฟานี่ไม่แต่งงาน ไม่ซื้อรถไม่สร้างบ้าน และลามไปถึงเดือนมุฮัรรัมด้วยนะเพราะเดือนมุฮัรรัมเดือนที่ต้องห้ามห้ามก็ห้ามทำอะไรเลยปรากฏว่าสองเดือนนี้นะนะมุสลิมเยอะแยะในประเทศไทยเนี่ยไม่ทำอะไรเลยเนี่ยชะงักหมดเลยเนี่ย ไม่แต่งงานไม่ซื้อรถไม่อะไรนะสองเดือนนี้ห้ามห้ามทำอะไรทั้งสิ้น แล้วเติมด้วยมีแถมด้วย เพราะทำไมเพราะอะไรยังไม่ต้องทำเพราะโชคไม่ดี ซื้อรถเดี๋ยวชนสร้างบ้านเดี๋ยวยุบเดี๋ยวทรุด เอาแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องขยันขอดุอา ดุอาเดียวนี้มันจะพอไหมไม่พอ มันต้องมีน้ำโซฟา โซฟานี่ก็คือโซฟาร์นี่แหละน้ำโซฟานี่มันจะช่วย ให้พ้นจาก น้ำโซฟานี่ก็มีหลายสูตร เท่าที่ผมไปดูนะตาม ประเพณีต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็กรุงเทพนี่หลายสูตร มีสูตรหนึ่งน้ำโซฟานี่ก็คือให้โต๊ะครูนี่อ่าน อ่านบารซันจีอ่านบารดออ่านเมาลิดอ่านดออะไรก็ไม่รู้หลายอย่างในน้ำเนี่ยให้คนกินให้คนในบ้านนี่กินกินกิน แล้วมีอีกที่หนึ่งน้ำโซฟานี่นะมันก็จะเป็นกะละมัง ภาษาโบราณเขาเรียกโคม โคมเนี่ยไปวางมีน้ำโคมมีน้ำมานะไปวางหน้ามิมบัต ของมัสยิด ไม้ตุกะนี่นะปลายไม้เนี่ยต้องไปทิ่มอยู่ในน้ำทำไมอ่ะเขาบอกว่าอยู่หน้ามิมบัตเนี่ยเขาเต็มเนี่ยพอจะกล่าวอะไรจะพูดอะไรมันก็ตกไปอยู่ในน้ำหมด แล้วก็ยิ่งมีไม้ตุกะด้วยนี่มันเขาเต็บจับอยู่นี่นะมันก็ติดต่อไปไปอยู่ในน้ำนี่ วิชาไฟฟ้าด้วยนะ จบลาดกระบังเนี่ย พอเสร็จแล้วน้ำนี้เนี่ยก็ไปแจกกับชาวบ้าน ชาวบ้านนี่ก็ฉลาดเหมือนกันเพราะเขารู้ เพราะเขารู้ ว่าน้ำเนี่ยมันมีลักษณะ การขยายตัวไงเขาก็เอาน้ำเนี่ยไปแบ่งบ้านละขวดบ้านละขวดทุกบ้านนี่ก็เอาขวดนี่ไปเทในอ่างในตุ่ม ก็ได้เป็นน้ำตุ่มเนี่ยทั้งตุ่มเลยนั่นน่ะเดิมไปเลยทั้งปี โซฟานี่ก็มาดื่มโซฟานี่น้ำโซฟาให้น้ำอย่างเดียวมันจะพอไหมไม่พอต้องดะออด้วย ต้องดะออและละหมาด พอดื่มน้ำโซฟาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีละหมาด ละหมาดสองรักาตแล้วก็ขอดุอาให้ตะเลาะบลอและดุอาเนี่ยมันก็ต้องมีลักษณะของมันนะเท่าที่ไปศึกษานี่ ตะเลาะบลอ ไม่อย่างนี้นะ ไม่ยกมืออย่างนี้นะอันนี้อย่างนี้ขออย่างนี้ขอนี่จะได้รับไงแล้วก็รับรับเอา ถ้าตะเลาะบลอนี่ก็ต้องขออย่างนี้ ทั้งหมดเลยเนี่ยหลักการศาสนามีอะไรที่ไหนไม่มีครับ ไม่มี และชาวบ้านที่เขาปฏิบัติอย่างนี้ด้วยการสนับสนุนหรือการประคับประคองของโต๊ะครูเนี่ย สงสารชาวบ้านไหมสงสารบอกว่าเห็นชาวบ้านทำอย่างนี้อย่าไปว่าเขาเลย ว่าใครอ่ะว่าคนที่ รับรองสิ่งเหล่านี้ ไปเรียนเมืองนอกมาแล้วนะครับ ไปเรียนเมืองนอกมาแล้วถ้าเอาเรื่องนี้นี่ไปเล่าให้ชาวบ้านเมืองนอกเขาฟังแล้วโอ้โหเขาขำไม่หยุดเลย ยังมีอ่ะคนอยู่ในยุคนี้สมัยนี้ยังใช้กันอ่ะ ไอ้เรื่องเลอะเทอะแบบนี้เนี่ยเขาถ้ามีในประเทศเนี่ยเขาเลิกกันมาแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้ว แสดงว่าเดือนซอฟานี่ไม่มีอะไรนะไม่ต้องทำอะไรเฉยๆนะครับสรุป คำถามที่สองเขาบอกว่า ลูกสาวเสียสติดูแลไม่ไหวจะดูแอจะดูอาแบบไหนให้เขา ขอให้หายขอให้ตาย ขอให้รับอิสลาม คือถ้าเสียสติตั้งแต่บรรลุก่อนบรรลุศาสนาภาวะเนี่ยไม่ต้องเสียใจครับ เด็ก ที่เสียสติเนี่ยก่อนที่บรรลุศาสนาภาวะเนี่ยเป็นชาวสวรรค์ทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเสียสติหลังจากบรรลุศาสนาภาวะนี่ก็ขอดุอา ให้เขาได้มีสติและรับอิสลามครับ และอย่าสิ้นหวังการดูแลลูก แบบนี้ผลบุญมหาศาลนบีบอกว่าแค่เลี้ยงผู้หญิงนะครับเลี้ยงผู้หญิงสองคนเนี่ยเป็นเกราะป้องกันนรกเข้าเข้าสวรรค์เลย คำถามบอกว่าการรับอิสลามต้องรอให้ตัวเรา ดีพอ ดีพอไม่ใช่พอดีนะ ให้เราดีพอ ก่อนใช่ไหม การรีบรับอิสลาม ก่อนเรียนถือว่ารับง่าย เกินไปไหม พอรับง่ายก็ออกง่ายไม่ใช่ครับ สุภาษิตนี้เนี่ยนะลบลบไปเลยอย่ามาใช้เลยไอ้คำว่ารับง่ายออกง่ายนี่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าจะเอาแบบนี้นะไอ้รับง่ายออกง่ายอะนะมุสลิมที่เป็นมุสลิมโดยกำเนิดนะอันนี้รับง่ายไหมรับง่ายไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ค้นหาเกิดมาปะมาเขาเป็นมุสลิมเกิดมามาเป็นมุสลิม อยู่ดีๆก็จับตัดสุนัต อยู่ดีๆก็จับเรียนฟัรฎุอีนอยู่ดีๆก็จับสอนละหมาดไม่ต้องทำอะไรเลยง่ายไหมเนี่ยง่าย ง่ายที่สุดออกง่ายไหม ไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับความปรารถนาของแต่ละคนเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาเป็นมุสลิมเนี่ยก็อาจจะออกง่าย อยู่ทั้งชีวิตนะครับยี่สิบ สามสิบปี เป็นมุสลิมละหมาดก็แล้วฮะจีก็แล้วอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมาเจอสาวไม่ใช่มุสลิมตั้งเงื่อนไข แต่งงานก็ต้องออกจากอิสลามมีไหมมีแล้วไม่ได้เกิดยุคนี้นะยุคโน้น ยุคโน้น เป็นคนที่ท่องจำกุรอานทั้งเล่มอาหรับนะและเป็นมุญาฮิดีนออกไปสู้รบทำสงครามในหนทางอัลลอฮ์ พอไปล้อมป้อมหนึ่งอ้าวมีผู้หญิงโผล่มาชอบผู้หญิงส่งจดหมายนี่ทำยังไงจะได้ แต่งงานกัน เขาก็ตอบมาบอกว่าปะฉันนี่ไม่ยอมแกต้องเข้าคริสต์ก่อนจะได้แต่งงานกับฉันบอกว่ายอม ยอมเข้าคริสต์ ยอมเข้าคริสต์ทิ้งอิสลามทิ้งกุรอานทิ้งญิฮาดของเขาการดิ้นรนต่อสู้เพื่ออิสลามทิ้ง และสุดท้ายเนี่ยเป็นคริสต์ทีหลังเนี่ยมุสลิมมาเยี่ยมเขา บอกว่าคุณคนนั้นจะบอกใช่เอาแล้วก็ตะก่อนนุ่นท่องกุรอานทั้งเล่มไม่ยอมก็ใช่จำได้อยู่สองอายะ นี่มันเกิดมาแล้วอะนะ การรับอิสลามง่ายเนี่ยหมายรวมว่าคือรับอิสลามโดยไม่ตั้งใจที่จะรับไอ้แบบนี้แน่นอนและแบบนี้ไม่เรียกว่ารับถึงแม้ว่าคนเขาเห็นว่ารับ แต่เราบอกว่ารีบรับอิสลามด้วยความศรัทธาเพราะคนที่จะศรัทธานี่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์มันจะได้ซอฮ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์นี่นะต้องเข้าใจคำนี้ และการศาสนาทั้งหมดเลยเนี่ยละหมาดถือศีลอดซะกาตฮะญีอะไรต่อมีอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติแต่เราเชื่อ เข้าใจคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดเชื่อแล้วเข้าใจแล้วกล่าวแล้วเป็นมุสลิมซะห์ระหว่างเรากับสังคมระหว่างเรากับอัลลอฮ์ตายวันนั้นนะครับละหมาดยังไม่เรียนยังไม่ปฏิบัติถือศีลอดยังไม่เรียนยังไม่ปฏิบัติอย่างอื่นไม่มีปฏิทินอิสลามยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตายวันนั้นนะครับเข้าสวรรค์เลย ฉะนั้นไอ้ที่ว่าจะต้องเรียนก่อนต้องดีพอก่อน อันนี้ ไม่ใช่เหตุผลด้านหลักการศาสนา มันอาจจะเกิด จากเหตุผลโต๊ะครูบางคนที่เห็นคนรับอิสลามบ่อยเพราะอยากจะแต่งงานพอแต่งแล้วก็ออก ก็คือเข้าง่ายและออกง่ายงั้นเขาก็เลยตั้งสุภาษิตนี้ขึ้นมามันเข้าง่ายมันก็ออกง่ายฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรับเลยทำไมเหรอ คนนั้นไม่เหมือนกัน คนแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยประทับใจในอิสลามจริงอะนะเข้าจริงวันนั้นนะเข้าจริงเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยจุดนั้นน่ะวินาทีนั้นน่ะจำแนกชีวิตได้ละมีเยอะนะแบบนี้ไม่ใช่น้อยเยอะ ก็ตะวักกุลเลยนะครับเรา เชื่อศรัทธา